5 อันดับพระปิดตายอดนิยมชุดที่ 36 1. พระปิดตาเจ้าคุณฮอวัดสัมปทวนจังหวัดฉะเชิงเทราปี 2490 ราคาหลักพันขึ้นไป 2. พระปิตราเมศวรเนื้อทองคำพ่อท่านคลิ้งวัดลุงทองจังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2525 ราคาหลักแสนขึ้นไป 3. พระปิดตาพิมพ์สองหน้าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐมปี 2460 ถึง 2470 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 4. พระปิดตานั่งยองหลวงปู่บัววัดรวกจังหวัดสมุทรปราการปี 2390 ถึง 2410 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 5. พระปิดตาหลวงปู่เหมือนวัดกำแพงจังหวัดชลบุรีปี 2500 ราคาหลักพันขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ